มาครับทุกคนครับดอกแรกแห้งมานของเฮาครับผมนี่เห็นปะครับ กับสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องลองรู้ดูเที่ยวนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับภารกิจการเก็บเห็ดผึ้งหวานของเรานะครับ ช่วงนี้เห็ดมันกำลังเกิดนะครับถ้าเกิดเราไม่รีบเก็บเนี่ยมันอาจจะ เลยฤดูกาลของมันในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับโอ้ยฝนกระตกพี่น้อง ในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยอาจจะห่างหายไปสักนิดนึงนะครับแต่มาดูกันว่าเขาจะเกิดได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะทุกคนนะแต่ว่า เนี่ยมาเบิ่งดอกแรกกันเลยครับผมมา งามๆซะละพี่น้องเอ้ย กับมีดคู่ใจของเฮาตามเดิมครับผม นี่ทุกคนเห็นไหมครับ สวยงาม สวยงามอลัง นี่เห็นไหม เหลืองๆเนี่ยก็ตัดออกเลยครับเนี่ยได้สะอาดแล้วเปียกคักๆมือนี่ ผมบ่ได้เสื้อกันฝนมากพี่น้อง นี่ครับ คุณนะครับผม ห้อยตัดเขาเนาะ น่าจะเป็น 2-3 วันที่แล้วครับไม่เป็นไร เราต้องหมานสินะ มาเลยครับ ฝนมันกลับไปไปมาๆแหละพี่น้องตามภาษาฝน คุณนะโอ้ยมีแต่ห้อยคนตัดพี่น้องเอ้ย สิเหลือหยังให้เฮาบ่ล่ะนี่ครับ โหตัดเปลืองมากอ่ะดูดิ นี่ทุกคนดอกนี้อย่างสวยเลยอ่ะ โอ้สองดอกหรือเปล่าอยู่ในหลืบก็มี นี่ครับนี่โหย ดอกนี้สวย สวยมาก ดูดิ โอ้โห โหนั่นน่ะอีกดอกหนึ่งปาติโท
I feel ya in every room. Yeah, I need ya, I need ya. Without you, I'm half of two. So I dream about you, I dream about you. I dream about you.
ผมคิดว่าผมเห็น นี่ตุ่ม ไข่
I dream about you. I dream about you. I got up for the letdown. In my bedroom, in my head you weren't gone.
นี่ ครับผม สวยงามโอ้ยดอกนี้ มันแก่แล้ว นี่ ปล่อยเข้าไป ได้ไหมเนี่ย บานแล้วทุกคน อีกฝั่งหนึ่งมันมีหนอนมีตัวท่ากินด้วยไม่เอาครับ ปล่อยเขาไปกินซะ มีอีกไหมครับ แถวนี้ เห็ดผึ้งเลือดนะครับเคี้ยวกรุบๆเอา อยู่ นี่ครับ โอ้ยยุง โอ้ยกว่าจะเจอแต่ละดอก ย่างหาวสันเนี่ย นี่ครับทุกคน อย่างสวยเลยดอกนี้ มาดูกันหน่อยครับ ไม่ลูกน้อยแต่ว่ามันบวมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นลาวะ หรือยังกลิ่นมัน นี่ครับ ปาดโททุกคนครับดอกนี่พญาลาซา สวยมาก พอดีกินเลยนี่ นี่ครับ มาทุกคน นี่ โดนกิน ข้างล่างมีหนอนนะครับเนี่ย ไม่ตัดออกเลยมันโดนกิน นี่ครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไป ปาติโตทุกคนครับดอกนี้ถ้าเกิดเราได้ตอนมัน ตุมๆนะมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย นี่ครับปาติโต เนี่ย นี่ครับ ใหญ่มาก แต่มันเถาแล้วมันนิ่มแล้วครับ ป่าทุกคน ป่านี้รู้สึกว่าจะเป็นป่าค่อนข้างจะเล็กนะครับ แป๊บเดียวก็ ทั่วป่าแล้วนะ เราอาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าผมว่าแค่นี้ก็ได้ พอแกงอยู่นะ จักเห็ดหยังเป็นเห็ดหยังล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ไงรอดมาได้อยู่ รอดมาได้อยู่โอ้โหสวยมากเลยดอกนี้ โอ้โหทุกคน มึง สวยอยู่สวยอยู่ดอกเนี่ย สุดยอด ไม่มีหนอนเลยครับ อาจจะโดนแบบกินนิดหน่อยตรงนี้ ตัดออก ก็ใช้ได้แล้ว นี่ครับ โอ้งามงามงามสุดยอดเลยพะนะ ไป นี่ เจอแล้วครับทุกคนเขามาซ่อนอยู่ตรงนี้เองอุ้ยสองดอกสองดอกพี่น้องสองดอก บักงามเลยพะนะ นี่ นี่ครับ ได้อยู่ยังไม่แก่มาก เท่านี้ก็ยังได้อยู่ครับ ถ้ามันเหลืองอ่ะมันจังกินบ่ได้นะครับ แต่นี่มันยังไม่เหลืองมากไงมันก็ได้อยู่ นี่มาดูอีกดอกนี้ ลบอยู่เหลือพี่ อันนี้เป็นจังไหนเนาะนี่เนาะ โอ้เป็นตางามโอ้สวย สวยเลยแต่ว่า ขามันจะมีเชื้อรานิดหน่อยนะครับก็ตัดออกเพราะเป็นอย่างนะครับ นี่ แล้วก็มีหนอน มันอะไรก็ตัดออกนะครับ นี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ แม่อุตส่าห์จะหลบใช่ไหม แต่หัวเจ้าอะดอกเจ้าอะงามเกินเหตุเกินไปนะครับ ก็เลยหลบไม่ได้หลบไม่พ้น นี่ นี่โอ้ เห็ดป่านี่สวยด้วยเนี่ย รูปทรงมันสวยทุกคน สีมันก็งามนำ นี่ครับ นี่ ครับ โอเค ไป ตอนนี้ก็ได้ออกจากป่าสนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ จริงๆอ่ะก็ได้ ทำอาหารถ้าเกิดเอาไปแกงนะครับผมหรือเอาไปทำอาหารเนี่ยก็ได้2คาบนั่นแหละนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่านะครับผมก็ วันนี้อากาศมันดีด้วยแหละฝนมันจะตกด้วยนะครับผมมันครึ้มจริงๆมันตกมารอบนึงแล้วผมก็แบบ ต้องกางร่มอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกนะครับผมก็เลยช่วงที่มันหยุดตกเนี่ยเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเปียกไปกว่านี้นะทุกคนนะแต่ว่านะครับ ก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยนะครับผม หลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์มาหลากหลายประเด็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทำไม เวลาเก็บเนี่ยจะต้องตัดตรงนั้นเลยทำไม ไม่เอาแบบรวมไว้แล้วก็ค่อยตัดทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมรวมไปถึงว่าทำไมไม่ชวนคนไปเก็บด้วยนะครับผมเก็บที่ไหนบอกพิกัดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเดี๋ยวมานั่งคุยกันในตอนท้ายๆคลิปนะครับถือว่าคลิปนี้ก็เป็นการทักทายกันไปในตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันครับผมเนาะไป แต่ว่าทุกคนครับก่อนที่ผมจะกลับบ้านนะครับผมก็อดที่จะมาเช็คป่าใกล้ๆบ้านไม่ได้นะครับว่า บริเวณใกล้ๆบ้านเนี่ยจะมีเห็ดไหมนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ไปลุ้นเป็นเพื่อนกับผมด้วยนะครับไป ถึงแล้วนะครับเดินมาแป๊บเดียว เดี๋ยว เราเข้าไปตรงนั้นกันเลยครับทุกคนครับ มา ปกติมันจะอยู่แบบบริเวณนี้แหละครับ เนาะ อุ้ยเจอแล้ว2ดอกใหญ่ๆ1 2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกแรกกันเลยครับทุกคนนี่เห็นไหม โห เกือบจะแก่แล้วแต่ว่าก็ยังใช้ได้เลยนะเนี่ย ถ้ามาเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย ก็คงจะได้เลยแหละ นี่ครับ นี่ ได้อยู่นะเนี่ย ไปดูอีกดอกหนึ่ง ดูนี่ดิ โอ้ อันนี้สวยเลยขา แต่มันโดน ผม เอาขึ้นมาไม่ดีอะทุกคนมันก็เลยขาด นะครับ นี่ ครัวนี่สวยอะ อันนี้สวยอันนี้สวย นะครับ โอเค แล้วมันก็เคยเกิดอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับอุ้ย เจอแล้วทุกคน เห็นดอกมันอะโผล่ขึ้นมา มาดูมาดูมาดู ดูครับ ยังสวยอะอันเนี้ยโอ้โหดูดิ ไม่ตัดออกเยอะนะครับ ตัดออกนิดหน่อย นี่ นี่ครับ มีอีกไหมเอ่ย โหนี่ข้างหลังมันกำลังเกิด ทุกคน มาดูกันใกล้ๆเลยโอ้โห ต้องขุดขึ้นมาแล้ว นี่ทุกคน โอ้โห แต่ขามันไม่ค่อยใหญ่ นะครับ แต่มันพอดีเลยเนี่ย ครับ ปัดออกแป๊บเดียวมันก็สาดแล้ว นี่ นี่ครับนี่ดอกอีกดอกหนึ่งข้างๆกัน มาดูเลยนี่ คล้ายๆกับเมื่อกี้เลย มันไม่ค่อย ขานึกว่าจะใหญ่ มันไม่ค่อยใหญ่ นี่ครับ นี่ สุดยอด นี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ใช่เหมือนกัน นี่ แค่กระติดเดียว นี่ครับ โอ้นั่นดอกหนึ่ง กำลังบานแล้ว อันนี้เอาได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ขาเอ้า หอนกิน นี่ครับ อันนี้น่าจะเอาออก รังผึ้งเอาออกแหละ นี่ แค่นี้ เราก็ได้แล้ว นะครับโอ้ยฝนตกเลยพี่น้อง ไปกลับ
เอาละครับช่วงท้ายนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ผมจะมาตอบคำถามนะครับในหลายคนที่เขียนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็มีคำถามหลายคำถามนะครับที่ผมยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปตอบในคอมเมนต์นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เลยทำคลิปตอบคำถามในตรงช่วงท้ายในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมเอาละครับเรามาเริ่มกันในคำถามแรกกันเลยนะครับว่าผมเก็บเห็ดเนี่ยอยู่ประเทศอะไรนะครับ ที่ผมอยู่นะครับก็เป็นประเทศเดนมาร์กนะครับทุกคนครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นหลายๆคนนะครับเข้าไปเก็บเห็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเก็บกินเองเก็บขายนะครับก็จะ มีประเทศสวีเดนบ้างนะครับประเทศนอร์เวย์ประเทศฝรั่งเศสประเทศเบลเยียมนี่ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะมีประเทศเยอรมันนะครับผมเนาะแต่ว่าผมอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะครับเก็บที่ไหนบอกป่าได้ไหมทำไมไม่บอกสถานที่ที่เก็บนะครับผม ผมอยากจะบอกว่าในแต่ละที่ในแต่ละประเทศนะครับก็จะมีกฎของเขาอยู่นะครับผมซึ่งในกฎเหล่านั้นเนี่ยเราจะต้องทำตาม ให้เคร่งครัดนะครับผมแล้วก็จุดมุ่งหมายของการเก็บนะครับก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางคนเก็บขายบางคนเก็บเฉพาะทานนะครับผม ส่วนคนที่เขาเก็บขายเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าที่ไม่บอกป่าเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันก็เป็นสถานที่ทำมาหากินของเขาเนาะก็เพราะฉะนั้นก็การที่ไม่บอกป่าเนี่ยก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ก็ต้องเคารพกันนะครับผมในส่วนของตัวของผมแล้วทำไมผมไม่บอกป่าหรือว่าไม่บอกสถานที่ที่ผมไปเก็บนะครับทุกคนครับ คือในหลายป่าในประเทศเดนมาร์กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นป่าที่ เป็นของส่วนบุคคลนะครับบางทีเนี่ยเราไปเราก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาด้วยนะครับผมถ้าเกิดเขามาเจอเราเนี่ยอาจจะ โดนตำหนิได้หรือว่าโดนไล่ออกจากป่าก็ได้นะครับ ก็ประเด็นหลักๆนะครับทุกคนถ้าเกิดผมบอกสถานที่ที่เก็บเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะไปเก็บนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าการเก็บของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนอาจจะเก็บแบบอนุรักษ์บางคนอาจจะเก็บแบบ เก็บเอาหมดเลยคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดเราบอกสถานที่แล้วคนไปเยอะๆนะครับผม มันก็จะเกิดการทำลายสมดุลของธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ต้องการเก็บเห็ดนะครับ1ควรจะศึกษาเห็ดให้ดีนะครับเมื่อคุณศึกษาเห็ดให้ดีนะครับคุณก็จะรู้ว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่ไหนมันควรจะเกิดนะครับ แล้วก็สถานที่เก็บเนี่ยจะมีที่ไหนบ้างมันก็จะบอกชัดเจนนะครับผมในข้อมูลที่เราจะหานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราศึกษาในเรื่องของการหาเห็ดนอกจากที่เราจะมีทำเลเก็บแล้วเรายังรู้ว่าเห็ดพิษเป็นยังไงเห็ดกินได้เป็นยังไงนะครับป้องกันความปลอดภัยไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากแนะนำถ้าเกิดใครต้องการที่จะเก็บเนี่ยอย่าพยายามหาคำตอบเลยว่าคนนู้นคนนี้เขาไปเก็บที่ไหนแต่ว่าให้พยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ยั่งยืนและก็ปลอดภัยมากกว่านั้นเองครับผมนะครับผมก็ต้องเข้าใจกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากให้ เข้าใจว่าหวงป่าหรืออะไรนะครับจริงๆผมไม่หวงนะครับแต่ว่าผมเป็นห่วงสมดุลทางธรรมชาติมากกว่าว่าจะถูกทำลายไปมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับผม อันนี้ก็เป็นคำถาม ว่าทำไมไม่บอกสถานที่เก็บนะครับ ทำไมไม่ชวนเพื่อนไปเก็บด้วยนะครับ จริงๆแล้วเวลาของผมไปเก็บเห็ดเนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะครับทุกคนผมไม่ได้มีอาชีพเก็บเห็ดโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเก็บเห็ดของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบเร่งด่วนนะครับผมอาจจะมีเวลาแค่3ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับผม การที่จะชวนเพื่อนไปเนี่ยก็จะต้องวางแผนให้เนิ่นๆนะครับซึ่งเดี๋ยวมันก็เวลาตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะหาเพื่อน ที่จะไปเก็บด้วยนั่นเองครับผมไปคนเดียวมันสะดวกกว่านะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมทำไมไม่หาคนไปถือกล้องให้เห็นไปคนเดียวตลอดนะครับ ก็ ถ้าถามผมก็เรารู้มุมกล้องเรารู้วิธีการทำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทำคนเดียวสบายใจดีครับไม่ต้องไปสั่งว่าต้องทำอย่างง้นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะทำไม่ถูกใจเรานะครับผมก็ทำคนเดียวดีสุดแล้วครับแล้วก็เราอยากจะไปนานขนาดไหนก็ได้ไม่ต้องเกรงใจเพื่อนร่วมทางว่า เขาจะ อาจจะบ่นเหนื่อยหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมเราลำบากคนเดียวได้ไงเราไม่สนใจบ่เป็นอย่างนะครับไปผู้เดียวแล้วก็อาจจะมีการตั้งกล้องหามุมกล้องหลายๆมุมก็ยอมเหนื่อยเอาแต่ว่าก็คุ้มค่าในผลงานที่ออกมาครับผมต่อไปนะครับทำไมไม่เอาดอกที่แก่นะครับเป็นอย่างคือบอกเอาดอกเถานะครับผมคือเห็ดเนี่ยมันเวลาผมไปเก็บเนี่ยผมจะพยายามคัดเอาแต่ดอกสวยๆนะครับไม่พยายามเอาดอกที่แก่เพราะว่า1ดอกที่แก่มันจะไม่ค่อยอร่อยนะครับเอามาทำอาหารแล้วมันจะทำให้มันเหนียวมันหนืดนะครับมันก็จะไม่อร่อยนั่นแหละนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ คัดเอาเฉพาะดอกหนุ่มๆนะครับส่วนดอกที่แก่เนี่ยก็ปล่อยให้เขาแก่ไปตามธรรมชาตินะครับแล้วก็กลายเป็นสปอร์แล้วก็ผลิต เห็ดให้เราใหม่ในอนาคตนะครับซึ่งก็เป็นการรักษาไปในตัวละกันนะครับเราจะได้ไม่แบบทำลายมากเกินไปแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเห็ดที่เดนมาร์กเนี่ยนะครับเวลาเราไปเก็บเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับเห็ดผึ้งมันจะเกิดเป็นป่าเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเมื่อเห็ดมันเยอะแล้วนะครับก็เลือกเอาเฉพาะดอกที่สวยๆนะครับไม่จำเป็นต้องเอาดอกที่แก่ที่มันไม่อร่อยนะครับกลับบ้านไปเนาะพี่น้องเนาะ ทำไมไม่ตัดเอารังผึ้งออกแล้วเอาเฉพาะดอกข้างบนนะครับถ้าเกิดมันแก่มากผมก็จะไม่เอาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันพอเอาได้นะครับออกเหลืองนิดๆนะครับที่ยังไม่แก่มากดอกข้างบนมันแบบยังแข็งอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็จะเอานะครับผมก็จะเอาเฉพาะรังผึ้งออกนะครับแล้วก็เอาดอกข้างบนเนาะบางคลิปเนี่ยทุกคนก็เห็นแล้วแหละว่าผมเก็บแบบนั้นก็มีนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เอาเลยนะครับผมก็มีนะครับแล้วแต่ว่าหมานหรือบ่หมานเนาะครับคันหมานเนี่ยก็เลือกเก็บเอาเลยบ่เอาที่แบบแก่คักๆเนาะครับแต่ว่า คันแก่พอเอาได้ก็เอานะครับผมเนาะ รู้ได้ไงว่ากินได้นะครับ รู้ได้ไงว่าเห็ดที่ผมเก็บกินได้ก็ รู้จากการศึกษานะครับทุกคนครับจริงๆวิธีการศึกษาการเก็บเห็ดเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับอาจจะเข้าคอร์สนะครับไปเก็บกับผู้ที่รู้นะครับเขาจะอธิบายอย่างละเอียดเลยครับว่าเห็ดตรงนั้นเป็นยังไงอย่างนี้เป็นยังไงนะครับเขาก็จะพาเข้าไปหาเห็ดแล้วก็สถานที่เห็ดเขาก็จะบอกละเอียดนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ลัดนะครับผมอีกอย่างนึงก็คือซื้อหนังสือมาอ่านครับทุกคนครับต้องอ่านทุกหน้าเลยนะเพราะว่ามันต้องเปรียบเทียบระหว่างเห็ดที่กินได้เห็ดกินไม่ได้นะครับเราต้องรู้อย่างละเอียดถึงจะสามารถที่จะเก็บได้อย่างถูกต้องนะครับผมเนาะ ทากที่นี่สีน้ำตาลหรอ ทากที่นี่มีทั้งเปลือกแล้วก็ไม่มีเปลือกครับส่วนที่ไม่มีเปลือกเนี่ยก็จะมีสีดำสีแดงสีน้ำตาลนะครับที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเขาเรียกว่าเทรเบอร์สไนมันเป็น ทากมันเป็นทากที่นำเข้ามานะครับผมก็คือมันมากับผัก พืชผักนะครับผมมันก็จะกินทุกอย่างเลยทุกคนทั้งเห็ดทั้งผักที่เราปลูกไว้นะอันนี้จะร้ายกาจมากนะครับส่วนสีดำกับสีแดงเนี่ยมันจะอยู่ตามธรรมชาติซึ่งมันจะไม่อยู่ในเมืองสักเท่าไหร่นะครับเนาะ มีสัตว์ร้ายไหมสัตว์ร้ายอย่างหมีอย่างเสืออย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่มีนะครับ ที่เดนมาร์กนะครับไม่มีแต่ว่าสัตว์ที่ร้ายกาจที่สุดก็จะเป็นสัตว์ที่เล็กที่สุดนะครับผมก็คือเห็บนั่นเองครับซึ่งจะสามารถทำให้เป็นโรคเยื่อสมองอักเสบนะครับเป็นถึง ขั้นถึงอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยหน้าเบี้ยวอะไรเงี้ยครับผมถ้าเกิดไม่รับการรักษานะครับก็ต้องระวังดีๆครับสัตว์ที่ร้ายที่สุดก็เป็นตัวเล็กๆนี่แหละครับ ชุดเข้าป่าทำไมไม่ใส่ให้รัดกุมกว่านี้แล้วป้องกันเห็บได้ไหม จริงๆแล้วชุดเข้าป่าเนี่ยเอาทางที่ดีก็ควรจะ ใส่ให้มันรัดกุมนะครับผมแต่ว่าผมเคยใส่แบบรัดกุมแล้วทุกคนพอเราใส่รัดกุมแล้วเนี่ยเห็บมันก็ เข้าไปตามแขนเสื้อครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเราจะต้อง กลับบ้านเนี่ยเราต้องไปเช็คให้ดีๆนะครับว่ามัน มีเห็บติดตัวเราหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นบางทีผมใส่เสื้อแขนสั้นเนี่ยมันก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเห็บมันไต่ขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็จะเห็นได้เลยว่ามันไต่แล้วก็จะจับออกเลยโดยที่ ไม่ต้องรอให้มันแบบเข้ามาในเสื้อผ้าในข้างใน ของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีการที่ป้องกันได้อย่างหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องคอยสังเกตดูตลอดว่ามันไต่ตามมือตามแขนเราหรือเปล่านะครับรังผึ้งกินได้ไหมถ้าเป็นสีเหลืองแล้ว เห็ดผึ้งนะครับถ้าเกิดมีรังผึ้งสีเหลืองเนี่ยจริงๆมันกินได้นะครับทุกคนแต่ว่าเวลาเราไปทำอาหารอย่างเช่นเอาไปทำแกงเอาไปทำต้มยำเอาไปผัดอย่างเงี้ยครับผมมันจะทำให้อาหารของเราเนี่ยมันเหนียวหนืดเหมือนกับ ราดหน้านะทุกคนมันทำให้แบบมันข้นนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ชอบลักษณะอาหารแบบนี้ก็ไม่ควรจะเอารังผึ้งนะครับผมถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับผมแต่ว่าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับทุกคนครับมันไม่อันตรายใดๆครับผม เนาะสำหรับคำถามนะครับก็ ที่ผมจดไว้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับในคำถามอื่นๆเนี่ยสามารถจะเขียนลงในนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบในอาจจะไลฟ์สดนะครับตอบก็ได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์นะครับผมใต้ คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมทุกคอมเมนต์ทุกคำถามทุกคำติชมแล้วก็คำชมต่างๆนะครับผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไงผมก็จะพยายามหาเวลาตอบคอมเมนต์ทุกคนให้ได้มากที่สุดนะครับทุกคนครับแต่ว่าด้วยเวลาที่มันจ่อจันเวลาที่น้อยนิดนะครับทำให้ผมแบบต้องใช้เวลาในการผลิต วิดีโอมากกว่าที่จะใช้เวลามาตอบคำถาม ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์มาในที่นี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะผมก็อ่านอยู่ดีครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนได้รับความเพลิดเพลินนะครับและอย่าลืมดูคลิปต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ Faroe Island นะครับผมก็คือเกาะ Faroe นั่นเองครับซึ่งผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมเคยทำวิดีโอเป็น3 episode ไว้แล้วนะถ้าใครอยากจะไปดูก็ไปดูได้นะครับแต่ว่าในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการท่องเที่ยวในที่ใหม่นะครับไม่ใช่ที่เดิมอย่างแน่นอนจะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนทุกคนต้องคอยดูนะครับในวิดีโอที่ผมจะอัปโหลดให้เป็นวิดีโอต่อไปนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็อย่าคิดมากในเรื่องของการเมืองเด้อทุกคนเด้อยังไงก็ มีความสุขในทุกๆวันนะครับวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย แดดกระเทิงออกเทิงเขาเทิงออกเทิงเขาอยู่โอ้ปวดหัวแท่น